แกไม่รอดแน่คือ Skibidi Toilet แกตาย ยับ อย่ายับ อย่าอย่าอย่า แกบังอาจทำเพื่อนของฉันแกตาย เจ้า Skibidi Toilet จุ๊บ ย่ายัดกัน ย่าย่าย่าแกตายแกบอกทำเพื่อนของฉันแกตายเอะ เอะเอะ แกฆ่าเพื่อนของฉันแกไม่รอดแน่ก็ Skibidi Toilet นี่นี่อันนี้เอาโถส้วมไปซะนี่นี่ฮะ แกบังอาจฆ่าเพื่อนของฉันเจ้า Skibidi Toilet ฉันล้างแค้น แกฆ่าเพื่อนของฉันแกไม่รอดแน่ ต้องมาอยู่ตรงนั้น ไวไวไว อยู่จ้าจ้าจ้าโอ้ย แกเมื่อเกิดเพื่อนของฉันแกไม่รอดเสีย นี่แน่ นี่แน่แกตายจ้ากระแสทิศเออเอะเอะ โอ้แกบังอาจฆ่าเพื่อนของฉันแกตาย นี่ นี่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 วัดตก ยักว่า สอยมาจากนี้แหละนี่นี่นี่ เฮ้ แกบังอาจฆ่าเพื่อนของฉัน แกไม่รอดแน่ เจ้าเกมจีทอยเล็ต แก แกตาย ยาย จัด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 แย่ นี่ก็คือเรา Skibidi Toilet ส่วนนี่ก็คือเผ่าพันธมิตร รวมถึง ผมด้วย พร้อม โจมตี โอ้เราเจอคนแข่งคน เราจะเอาเขาไปทำพิธี โอ้โห เอาโฆษณาโฆษณา เราไปหาศพกันดีกว่ามีศพใครอีกไหม ก็มีแต่พวก Skibidi Toilet ตายผิดมนุษย์มานาซะด้วย เอาล่ะดูซิมีใครตายไหม อุ้ยตายหมดเลยอ่ะ ฮะ